สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาส มานำเสนอวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วันนี้ขอนำเสนอรุ่นเสริมบารมี เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบเงินลงยาเขียวที่จำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่อยากจะแนะนำ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้รู้จักกับรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับมารับชมกันเลยนะครับ มาชมด้านหลังกันเลยนะครับ มารับชมขอบตัด ของเนื้อนี้กันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ต๋องร้อยเอ็ดที่มอบพระให้กับผมมาทำ คลิปวิดีโอเพื่อที่จะเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา นะครับช่องของเราก็มีวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท มานำเสนอให้กับทุกท่านรับชม เป็นประจำนะครับเพื่อไม่พลาดในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ ภาพแต่ละเนื้อนะครับของรุ่นเสริมบารมีนะครับว่า มีเนื้ออะไรบ้างนะครับ และก็มีภาพการอธิษฐานจิตขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ